สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้นะคะ หลังจากที่เราลงปลูกนะคะในช่วงก่อนหน้าฝนนะคะ หรือช่วงที่ผ่านมานะคะ เราลงปลูกเพียงแค่4วันนะคะ ผ่านมาแค่4วันหลังจากที่ต้นพืชหรือต้นไม้เรานะคะ ลงปลูกไปแล้ว ได้ทั้งน้ำจากเราแล้วก็น้ำฝนนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะใดว่าแล้วเราไปดูไปชมกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆดูต้นพืชต้นไม้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นมะขามนะคะ แตกยอดอ่อนๆเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้รับน้ำฝนนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งเขาก็จะแตกยอดอย่างนี้นะคะ การปลูกต้นไม้ เราควรปลูกก่อนที่จะถึงหน้าฝนนะคะ หรือช่วงรอยต่อระหว่างร้อนกับฝนนะคะ เพื่อนๆฝนจะช่วยได้เยอะนะคะ เกี่ยวกับการบำรุงและการทำให้ต้นพืชต้นไม้เราติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราลงปลูกเพียงแค่4วันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ นี่เป็นต้นมะนาวนะคะ ที่ยายแมวเคยบอกว่าเราจะปลูกช่วงไหนดี เราจะปลูกช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างหน้าร้อนกับหน้าฝนนะคะ ก็ประมาณเดือนพฤษภาคมไปเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าฝนแล้วนะคะ เราก็จะนำพืชของเราลงปลูกเห็นไหมคะ ผ่านไปแค่4วันนะคะ จากที่เรารดน้ำทุกวันนะคะ เขาก็งาม แต่ว่าเขาได้รับน้ำฝนช่วยนะคะ ก็ยิ่งทำให้เขางามเพิ่มไปอีกนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาแล้วนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ติดเต็มเลยค่ะ ยอดนะคะ แตกออกมา เพราะว่าเขาได้รับน้ำฝนช่วยนะคะ ถ้าเราลดแต่น้ำนะคะ เขาก็จะไม่งามขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็เพียงแค่รากติดนะคะ แต่ตอนนี้แค่4วันนะคะ รากก็ติดรากเดินดี เพราะได้น้ำฝนนะคะ สร้างความชุ่มชื้นให้กับเขานะคะ การปลูกต้นพืชต้นไม้ก็ขอย้ำอีกทีนะคะ ควรปลูกเลยค่ะ ช่วงรอยต่อนะคะ ย่างเข้าสู่หน้าฝนนะคะ เราลงไว้โดยไม่ต้องดูแลมากมายนะคะ แค่รดน้ำแค่วันละครั้งนะคะ หรือว่าถ้าฝนตกบ่อยๆ เราก็ไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้นะคะ ฝนจะเป็นตัวช่วยของเราอย่างดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นการยืนยันได้นะคะว่าเราควรที่จะปลูกต้นไม้ช่วงไหนนะคะยายแมวก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆชมนะคะ เพียงแค่4วันนะคะ ผ่านไป4วันต้นพืชที่ลงใหม่ๆ ก็ติดดีนะคะ รากเดินดี งามค่ะ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ถ้าเราไปปลูกหน้าร้อนแรงๆนะคะ ไม่มีน้ำฝนช่วยนะคะ ยากที่จะติดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรดน้ำทุกวันก็ตามนะคะ ค่ะ ก็จะมายืนยันให้กับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการปลูกต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ เราจะปลูกช่วงรอยต่อดีที่สุดนะคะ เห็นไหมคะเขากำลังเริ่มแตกยอดอ่อนใหม่ ๆ เลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าฝนตกแค่ครั้งสองครั้งนะคะ ก็สามารถช่วยเขาได้มากนะคะสำหรับคลิปการปลูกต้นไม้และการอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราควรปลูกช่วงไหน ช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ ช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะ ลงปลูกได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ปลูกทิ้งไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ ค่ะมะขามยอดอ่อนๆน่ากินมากเลยค่ะ